สวัสดีครับวันนี้เราก็พบกับปังปอน Channel นะครับวันนี้เราก็ยึดช่อง HerePing Channel เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวเจ๊โหนกนะฮะย่านพระรามสองนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับปังปอนพากินกันครับ ครับวันนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะครับที่เราบอกเมื่อก่อนเปิดรายการเมื่อกี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊โหนกนะครับลูกชิ้นแคะอยู่ย่านพระรามสองนะครับก็ใครอยู่แถวละแวกนี้ก็จะรู้จักร้านนี้เป็นอย่างดีนะครับถามว่าอร่อยจริงครับร้านนี้ก็จะมีเมนูหลากหลายนะครับก็จะเป็น ที่เด็ดของเขาคือลูกชิ้นแคะนะครับลูกชิ้นกุ้งนะฮะเกี๊ยวทอดแล้วก็เตี๋ยวต้มยำเลยครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาลองมาที่ร้านทั้งทีครับก็สั่งเยอะมากเลยครับเมนูวันนี้ที่จะลองชิมกันก็จะเป็นนี่นะครับเส้นใหญ่เย็นตาโฟ นะฮะก็อีกชามนึงจะเป็นเส้นเล็กแห้งต้มยำนะครับแล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งครับก็จะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะครับโอ้โหนี่ลูกชิ้นกุ้งนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเกี๊ยวทอดเกี๊ยวทอดเขาบอกร้านนี้กรอบจริงๆครับก็จะเป็นน้ำซุปกระดูกกินกับก๋วยเตี๋ยวแห้งนะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองกินกันเลยครับ อร่อยอร่อย อร่อย ครับก็ เมนูแรกเราจะลองชิมดูจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำนะฮะ ก็ เขาว่ากันว่าร้านนี้มาไม่ต้องปรุงเลยฮะ ลองนะครับ นี่ ร้อนร้อน รสชาติมันแบบ มะนาวแท้มะนาวแท้ แล้วก็ ถั่วคือแบบถั่วดีถั่วดี ชิ้นปลา ไม่คาวครับ อร่อย ต่อไปก็จะเป็นตัวเย็นตาโฟนะฮะตัวนี้เย็นตาโฟมีเครื่องทั่วๆไป ส่วนเส้นใหญ่ แต่เย็นตาโฟนี้เราสั่งแบบเป็นเย็นตาโฟธรรมดาอาจจะต้องปรุงหน่อยตามความชอบนะฮะ ชิมน้ำก่อน คือมันหวานมาจากซุปกระดูกตัวนี้แหละครับตัวที่เรากินกันนี่แหละครับเราสั่งกันหวานมาจากตัวนี้แหละฮะ อร่อยครับ เดี๋ยวยังไงก็ขออนุญาตไป รับประทานก่อนนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวเจ๊โหนกนะครับเดี๋ยว หลังจากกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับ เขาบอกว่า เด็ดนะฮะในร้านนะฮะก็จะเป็นเมนูเด็ดตามเมนูแบบคนทั่วไปมาก็ชอบสั่งกันก็จะเป็นลูกชิ้นแคะนี่แหละครับ ลองดูครับ อร่อยจริงฮะอร่อยจริง อร่อยจริง คือ ทั่วไปเนี่ยมันจะผสมแป้งนะครับ แต่ร้านนี้คือแบบแป้งล้วนเลยฮะ คุณเล่นนะฮะก็จะเป็นหมูค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะแต่พวกนี้มันต้องผสมแป้งอยู่แล้วแต่ว่า ถ้ามันผสมแป้งมันจะไม่เกิดความนุ่มอยู่แล้วนะฮะในตัวของเนื้อหมูเองนะฮะ ก็ถือว่าอร่อยครับ อันนี้เป็นหมูนึ่งไม่มีเต้าหู้ ลองดู แต่ผมว่ากินกับน้ำจิ้มนี้อร่อยกว่า ลองดูครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับ มื้อหนักมื้อนี้นะครับมื้อเช้านะครับช่วง 10 โมงเช้านะครับก็ อิ่ม นะครับไม่รู้จะ อธิบายยังไงดูจากกระดูกตรงนี้ได้นะครับ เนื้อไม่มีแล้วอะครับ ก็ ถ้าถามว่า ด้วยความอร่อยเนี่ยอร่อยจริงครับแล้วก็ด้วยของรสชาติของน้ำซุปที่มันหวานจาก การตุ๋นกระดูกการต้มกระดูกเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดีเลยอะคือดีอะคือดีเลยครับก็ หมดครับทุกเมนูนะครับแล้วเดี๋ยว มาที่นี่นะครับก็ มีอีกอย่างหนึ่งที่เราห้ามพลาดนะครับก็ จ่ายตังค์ไม่ใช่ครับเราต้องไปกินตัว ขนมโตเกียวนะครับที่ขายอยู่ข้างหน้าร้านเจ๊โหนกแห่งนี้นะครับก็ใครมาก็ต้องแวะกินนะครับเพราะว่าเป็นโตเกียวที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2534 นะครับ พูดเล่นนะครับก็ ลองดูครับอีกนิดนึงนะครับเราก็จะไปสั่งไส้มีหลายไส้เลยนะก็จะไปดูกันว่ามีไส้อะไรบ้างแล้วเดี๋ยวไปพบกันที่ร้านโตเกียวครับ เฮ้ย อ้าวเนี่ยถึงแล้วครับร้านโตเกียวนะครับที่เราบอกห้ามพลาดนะครับ ก็ ขายไงครับ
ค่ะดูข้างหน้าเลยค่ะ
ดูข้างหน้าเลยใช่ไหมอ๋อนี่ไง
หลายไส้ให้เลือก
มีไส้ให้หลายไส้ให้เลือกใช่ไหมฮะอ๋อผมเอา ไส้หวานเนี่ยไส้หวานไส้ครีมใช่ไหม
ค่ะ
เอาไส้หวานสอง
ค่ะ
ก็จะมีนะครับไส้ครีมไส้กรอกปูอัดปลาชีสหมูแดง กะหรี่ไก่นะครับแล้วก็ฝอยทองแล้วก็ charcoal แป้ง charcoal เป็นแป้งนอกนะครับ
เอาแค่ไส้
คนที่มาร้านเจ๊โหน่งนะครับก็ต้องกินโตเกียวทุกคนเลยเนาะ สังเกตต้องกินทุกคนนะฮะ ก็พิถีพิถันนะครับจากการนวดแป้งนะครับเป็นเวลา24ชั่วโมง นะครับ เราจะมีร้านไม่จำเป็นต้องมีร้านโตเกียวอย่างเดียวนะครับก็จะมีร้านกล้วยปิ้งนะครับกล้วยปิ้งเข็มประภานะฮะก็จะข้างนี้ก็เป็นน้ำส้มนะฮะ น้ำส้ม นะฮะ แล้วคนที่มากินร้านนี้ก็ต้องซื้อลอตเตอรี่กลับบ้านด้วยนะฮะซื้อลอตเตอรี่กลับบ้านด้วยเสี่ยงโชคกันไป เรามาดูวิธีการทำของเขานะฮะ สังเกตร้านนี้สะอาดครับก็จะมีถุงมืออะไรครบนะครับ นี่ครับเราก็ลองอันนี้เป็นไส้ครีมนะครับไส้ก็ ยอดนิยม ร้อนร้อนร้อนขออนุญาตเป่า
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ อันนี้ใส่ถุงให้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อันละ6 บาท ลองดู เฮ้ยแม่งไม่หวานแม่งแบบอร่อยอ่ะ อร่อยจริงอร่อยจริงดูไส้ด้วย
บาท45
ดูไส้มัน
บาท
เรียบร้อย น่ารักครับ โอเคครับสำหรับ ปังปอนพาชิมวันนี้ก็ จบลงแล้วที่ร้านเจ๊โหนกอย่างที่ ได้ชมกันนะครับก็วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง HerePing Channel ด้วยเฮ้ยไม่ใช่ช่องปังปอน Channel ด้วยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปเปลี่ยนโลโก้ช่องก่อนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ